สำหรับคลิปนี้นะคะ จะแนะนำให้รู้จักเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากผ้าภูอัคนีค่ะ อย่างเช่น พวกผ้าคลุมโต๊ะ ผ้าคลุมไหล่ ผ้าคลุมเตียง หรือแม้แต่เสื้อผ้านะคะ ซึ่งหลักการตลาดเนี่ยก็ได้นำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการตลาดการประชาสัมพันธ์และการจำหน่ายค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ในส่วนของเรื่องของการตลาดอีกด้านหนึ่งนะคะดิฉันก็พยายามใช้แล้วก็เรียนรู้อยู่ในเรื่องของ IT นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นโทรศัพท์อันนี้นี่หัดเล่นค่ะ หัดเล่นยังไม่เก่ง เพราะว่าในส่วนที่ยังไม่เก่งต้องโทษตัวเอง เพราะให้เวลากับการเรียนรู้ไม่พอ เราทำการตลาดที่มันวางถึงที่นะคะ เพราะฉะนั้นส่วนนี้ถามว่า มีคุณประโยชน์มากไหมมากทีเดียว คุณแม่เข้าบ้านไม่ค่อยได้นั่งคุยกับคุณพ่อค่ะ เราต่างคนต่างหันหลังให้กัน แล้วคุณแม่ก็ใช้ตัวนี้ หลังสุดคุณแม่ถูกสั่งซื้อผ้ามาจากกรุงเทพ ซึ่งน้องคนนี้ เราเขียนชื่อเขาแบบง่ายๆคำว่าโน คุณแม่เขียนว่าน้องโนค่ะ เขาจะเป็นคนที่รักผ้าไทยมาก และโดยเฉพาะผ้าฝ้ายที่ย้อมดินภูเขาไฟค่ะ ลูกค้าท่านนี้จะถามมาว่าตอนนี้มีอะไรใหม่ๆไหม คุณแม่ก็จะถ่ายภาพ แล้วก็ส่งไปให้เธอดู บอกความกว้าง บอกเนื้อผ้า บอกถึงคุณลักษณะผ้าของเราที่จะใช้ไป น้องก็สั่งมา จะทำให้เป็นผ้าปูโต๊ะ ผ้าห่ม หรือผ้าตัดเสื้อ หรือสำหรับผ้าคลุมไหล่ ผ้าของฝากของที่ระลึก นั่นคือการสื่อสารกับเพื่อนๆในกลุ่มไลน์หรือว่ากับลูกค้าในไอทีที่แม่พอที่จะ ทำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มาก เป็นประโยชน์มากระดับหนึ่ง ถึงกับจะต้องบอกว่าในครอบครัวนี่บางครั้ง หรือว่าในเพื่อนในกลุ่ม พอเรานั่งหยุดทำกิจกรรมแล้วก็นั่งดูไลน์ค่ะ นั่งดูไลน์แชทไลน์เขาบอกตอนนี้คนแก่อย่างแม่เงียบสงบแล้ว เพราะว่าเรามีโทรศัพท์ที่จะต้องดูค่ะ ดังนั้นแม่ถือว่าอันนี้คือช่องทางหนึ่งที่เป็นช่องทางที่วิเศษที่สุด